ก็แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหานะคะมันเหมือนกันนะคะ ปัญหาของผู้หญิงมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเนาะก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ประจำเดือนมาน้อยมากระปิดกระปอยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเลือดมันออกไม่หมดนะคะ แน่นอนเรื่องนี้สำคัญนะของเสียออกจากร่างกายเราไม่หมดเนี่ยเท่ากับว่าร่างกายเรามันก็ไม่ได้ขับอะไรออกมานะคะ มันส่งผลอย่างยิ่งเลยกับร่างกายของเราเนาะและเรื่องของคนที่มีเรื่องปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนต่างๆนะคะ ซึ่งเรื่องฝ้าเนี้ยทาครีมยังไงก็ไม่หายนะคะ ต้องดูแลด้วยระบบภายในเท่านั้นนะคะ ปรับเลือดปรับฮอร์โมนเนาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ผิวแห้งผิวกร้าน ผิวหมอง ผิวไม่สดใส อ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจของผู้หญิงอีกเช่นกัน เรื่องของสิวนะคะ ที่คอยขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องดูแลเนาะด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆ และที่สำคัญนะคะที่ ผู้หญิงทุกคนจะต้องเจอเลยก็คือปัญหาในเรื่องของวัยทองนะคะ อาการเหวี่ยงวีนหนาวร้อนวูบวาบปวดหัวหงุดหงิดเบื่อสามี ช่องคลอดแห้งนะคะ นอนไม่หลับตื่นกลางดึกเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาที่อย่าปล่อยไว้ค่ะ ต้องรีบดูแลนะคะ แล้วก็รีบหาทางรักษาหาตัวช่วยมาดูแลนะคะ ใครที่มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่บอกมาก็แนะนำนะคะสำหรับวีนัทเฮิร์บนะคะ กล่องนี้นะคะ ซึ่งเสียงตอบรับจากผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วประเทศที่ได้ลองกินเนี่ย รู้สึกว่าทุกคนชอบมากนะคะ แล้วก็มี feedback ที่ดีนะคะ วันนี้ก็เลย มาแนะนำแล้วก็บอกต่อกันค่ะ